เดี๋ยว
แล้วเครื่องมันก็จะทำงาน ก็จะออกมานี่ไง เพื่อนๆพี่ปื้มเหมือนอาการจะไม่ดีนะ
สวัสดีฉันคือผู้คุมสควิดเกม
ไม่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 อย่า อย่า
โกวาโกชิปิรามิตาโกโกวาโกชิปิรามิตา ห้าเช้าละเล่นปืนเนื้อดีกว่า วู้กระสุนเยอะเลยวันนี้ยิงรัวๆเลยกระสุนแบบไหนเลยนะเนี่ยกระสุนจุก <laughs> บิน อุ๊ยเบื่อแล้วไปหาพ่อดีกว่า ฮะพ่ออยู่ไหนนะไปหาดีกว่า พ่อครับพ่อครับทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อ นี่พอดีเลยพ่อกำลังผลิตเครื่องทำเยลลี่ลูกตารุ่นใหม่
ว้าวสุดยอดเลยพ่อรุ่นใหม่ยังไงอะพ่อ
นี่มันเป็นเยลลี่ลูกตาผู้คุมสควิดเกมนะ เห็นไหมเนี่ยมีทั้งหมด4แบบ เนี่ย
หนึ่ง สอง สาม
นี่ตัวบอสเลยนะเนี่ยแล้วตัวนี้ก็วงกลมนะ
อันนี้สี่เหลี่ยมอันนี้ตัวบอส
อันนี้สามเหลี่ยมไม่ใช่สี่เหลี่ยม
สามเหลี่ยม
บอส
ตัวบอสแล้วก็
วง
วงกลมแล้วก็สี่เหลี่ยม
ใช่ครับใช่
ว้าว
วิธีใช้งานก็คือเราต้องหยอดลูกบอลลูกนี้ลงไปในรูนี้
โอเค
พอหยอดลงไปเสร็จ
เดี๋ยว
แล้วเครื่องมันก็จะทำงานแล้วพี่ปื้มก็มาชักตรงนี้ออก แล้ว
ใช่แล้ว
ใส่ไปแล้วแล้วก็ชักขึ้นมา เยลลี่ลูกตา ก็จะออกมานี่ไง ออกมาแล้วได้รูปอะไร
ลูก
โอ้ได้รูปเหมือนจะเป็นวงกลมนะ
วงกลม
โอ้วงกลม พี่ปื้มจะทำอะไรอีกหยอดไปอีกแล้วเหรอเอ้า
ไปใส่ไปแล้ว
เครื่องอ่ะพ่อเพิ่งทำเสร็จ มันอาจจะไม่เสถียรบางทีมันอาจจะไม่ออกนะต้องเขย่าเขย่าเครื่องหน่อยใช่ต้องเขย่าเขย่าเครื่องหน่อยกดเอ้า ลูกนั้นร่วงลงมาดูที่รูปอะไรพี่ปื้มไปดู ไหน ขอเพื่อนๆดูหน่อยโอ้สี่เหลี่ยม โอ้หยอดที2ลูกเลยเหรอ
ใช่
ก่อนที่จะกดรอบถัดไปมาฟังกติกาเยลลี่ลูกตาเนี่ยทั้งหมด4แบบอ่ะแต่ความสามารถพิเศษนั่นก็คือ
มันคืออะไรอ่ะพ่อ
อ๋อถ้าเรากินครบทั้ง4แบบเนี่ยนะเราจะสามารถแปลงร่างเป็นผู้คุมสควิดเกมได้นะ หูหยอดเยอะเลยเหรอเขาให้หยอดได้ทีละ1ลูก
ได้
เครื่องอาจจะทำงานผิดพลาดได้ เฮ้ยออกมาอีกแล้ว ได้รูปอะไรรูปมาแล้วไปดูเป็นรูปอะไร
ว้าอยากกินเลย
อยากกินเลยลองชิมดูได้
เฮ้ยแกไม่ออก
กินแต่พอประมาณนะเพื่อนๆอย่ากินเยอะโอ้
โอ้ บะระเบิด
แตกระเบิดเลย
<laughs> ระเบิดระเบิด
ได้รูปอะไรน่ะ
ระเบิดต่ำ
โอ้ได้รูปสี่เหลี่ยมซ้ำสิใช่ป่ะ
ชม
พี่ปื้มยังได้ไม่ครบนะครับ พี่ปื้มอยากแปลงร่างไหม
จับ
อ๋อ ถ้าไม่ครบไม่สามารถแปลงร่างได้นะครับ
นี่เลือด
โอ้มีเลือดด้วยเหรอโหเขาบอกแล้วพ่อเป็นคนผลิตเองโรงงานเยลลี่สควิดเกมเลยนะเนี่ย
ใช่ ว้า วโรงงานสควิดเกม
ใช่มันเป็นตู้โรงงานเยลลี่สควิดเกมเลย
ว้าว
เป็นไงรสชาติเป็นยังไง
มันไม่ใช่มันอร่อยอร่อย
หวานหวานใช่ไหม อร่อยอร่อย
อันนี้มันอร่อยอร่อยแต่อันนี้มันเปรี้ยวๆนิดหน่อย
อ๋อมันเปรี้ยวๆนิดหน่อยยังไม่ได้แบบที่3กับแบบที่4ขาดอะไรเนี่ย
ขาดตัวบอส
ขาดตัวบอสกับ สามเหลี่ยม โหอีกไม่นานเองพี่ปื้มก็จะได้แล้วนะ
เอา
สองแบบเองแต่ถ้าไม่ได้ไม่สามารถแปลงร่างได้นะครับพี่ปื้มกินอิ่มแล้วไปหยอดอีกแล้วเหรอ
ใช่อยากได้
ได้
นี้อยากได้นี้อยาก
อยากได้สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมได้แล้วนี่ไง
ได้อันนี้
สี่เหลี่ยมกับวงกลมได้แล้ว
อยากได้อันนี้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 
อยากได้ให้ครบเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าวหยอดไปแล้วลองดึงดูครับ
ดึงตรงไหน
ลองดึงดู อ้าว ตู้เหมือนมีปัญหาอีกแล้ว โหน้องบองเรา เหมือนจะน็อกไปแล้วน้องบอง สงสัยจะยืนนานไปหน่อย
ออกมาแล้วเนี่ย
<laughs> เอาไปแล้วเหรอ
ตัวบอส
ไหน โอ้ได้ตัวบอสเลยอ่ะโอ้ยเกือบครบแล้ว เหลืออีกลูกเดียว
เหลือไอ้สี่เหลี่ยม
เหลืออะไรเหลือสามเหลี่ยมอ้าวหยอดมาหยอดอีกหยอดอีก อ้าวลองลุ้นดูครับสุ่มนะครับมันจะเป็นการสุ่มดึงขึ้นมา อ้าวหุยออกมาแล้วตัวอะไร
ตัวบอส
เหมือนจะเป็นตัวบอสอีกแล้วนะเพื่อนๆอ้าวเคาะเคาะหน่อยเอาออกมาแล้ว
นี่น่าจะตัวบอส ตัวบอส
ตัวบอสโอ้โหไม่ได้สักทีนึงอ่ะอ้าวเหลืออีกเม็ดเดียวเองอะไรอ่ะได้ยัง โอ้ได้ตัวบอสอีกแล้วตัวบอส 3ลูกแล้วว่ะเอ้ยไปหยอดก่อน
เลย
พี่ปื้มนี่บอสอีกแล้ว
เยอะจัง
เอาไปหยอดทีละลูกหยอดทีละลูก
จึง
โอ้2ลูกเลยเหรอ
สองลูก
โอ้
มันได้ได้ไงพ่อ
อ้าว
อะไรเอ้ยตัวบอลอีกแล้ว
ได้อะไร ตัวบอสอีกแล้ว อีกลูกเดียวอีกลูกเดียว เฮ้ย
ได้
ได้แล้วหูย ลองชิมเลยไหมแต่ละลูกรสชาติต่างกันอย่างไร
โอ้โห พี่ปื้มมีเยอะ
โอ้โหพี่ปื้มมีเยอะอ่ะพี่ปื้
พี่ปื้มหยอดเยอะ
มหยอดไปเยอะเกินไหนได้ครบหรือยัง
ถ้าพี่ปื้มกินอ่ะพี่ปื้มมันจะเป็นอะไรรู้ไหม
เอ้ยโอ้ยเป็นยังไงครับรสชาติ
ไปไหนที่ไหน อันนี้อะไรครับ
สามเหลี่ยม เป็นไงครับรสชาติเหมือนกันไหม
กันพี่ปุ้มมีแรงแล้วพี่ปุ้มจะทำอะไรให้ดู
โอ้มีแรงเยอะขึ้นอีกแล้ว เหมือนเขาจะแปลงร่างกลายเป็นผู้คุมให้ได้เลยอ่ะ
ดูนะดูนี่นะพี่ปื้มพลังเยอะแล้วดู
พี่ปื้มพลังเขาเยอะแล้วเขาบอก โอ้โหท่าอะไรอ่ะ
เพียด ติ๊กตอกไง
TikTok ก็ทำท่านี้กันเหรอ
ใช่แล้วก็ทำท่านี้กันอ้าพี่ไม่เลยจะแบบว่า
อาการไม่ดีเหรอ เพื่อนๆพี่ปื้มเหมือนอาการจะไม่ดีนะหรือว่าที่พ่อบอกไว้มันจะเป็นจริง รู้สึกยังไงพี่ปื้ม
รู้สึกไม่นึกถึงอาการไม่ดี
เฮ้ยพี่ปื้มเหมือนจะแปลงร่างแล้วเพื่อนๆ
จุง สวัสดีฉันคือผู้คุมสควิดเกม
เฮ้ย ผู้คุมสควิดเกมพี่ปื้มแปลงร่างเป็นผู้คุมสควิดเกมเหรอ โอ้ยิงฉันทำไม
ฉันจำเจ้าไม่ได้หรอก
ทำไมจะจำไม่ได้ก็เมื่อกี้เป็นพี่ปื้มไง หรือว่าพ่อทำส่วนผสมผิดพลาดไป
ใครเรียกฉันมา
ก็พี่ปื้มเขากินเยลลี่ลูกตาไปไงจำไม่ได้เหรอ
ข้าจำไม่ได้ก็จะจัดการเจ้า
ไม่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 อย่า อย่า อย่า อ้าว no เอานั่นก็เปิดหน้ามาเป็นพี่ปื้มนี่นา
ไม่ใช่
เจ้าไม่ใช่พี่ปื้มเหรอ
ไม่
จะจำไม่ได้เหรอ
ฉัน ไม่ใช่ฉันคือผู้คุม
เจ้าคือผู้คุมเหรอ สงสัยจะความจำเสื่อมแน่ๆเลย เป็นบ้าไปแล้ววะ ไม่รู้จะเอาวิธีเอาชนะยังไงจัดการผู้คุมดีกว่า <laughs> อย่า จัดการผู้คุมได้แล้วตุ้ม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  อย่ามายิงใส่กันเองนะครับอันตรายเนาะต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะครับ ทั้งหมดนี้คือการแสดงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ